ทำเรียวนี่ไม่เคยเปิดเลยค่ะ ทีวีก็ไม่เคยเปิด <laughs> ไม่มีเวลาเลย จ้าอยากให้กำลังใจกันด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ แวะไปเยี่ยมที่มันปีละครั้งไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่ามันมันหยิกโคนเนาะ เพราะว่าปกติพี่เป็นคนผม ก็อยากมาทักทายพูดคุยนิดหน่อยนะคะ ก่อนนอนค่ะ ไลฟ์สะสมเวลาเก็บ ก็ไลฟ์สะสมเวลาใน stream <laughs> ไม่มีเวลาไลฟ์มาสองวันแล้ว <laughs> วันนี้พอดีว่าเดี๋ยวก็จะนอนแล้วก็เลยลองไลฟ์สักหน่อยหนึ่งค่ะ ดีแล้วค่ะ ก็เขาน่าจะให้ราคาพิเศษนะคะ ก็แค่พันสามเอง มาทักทายกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าไม่ได้ไปบ้านเพื่อนคนไหนขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ ไม่ได้รบกวนค่ะ ฝันดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเขาดูแลดีค่ะ คือเราขอบคุณคุณคอนสวรรค์นะคะ น่าลองเนาะ <laughs> เดี๋ยววันหลังพี่จะลองทำดูค่ะ แต่ทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวไปค่ะ ไปยืดผมใช้เวลานานมาก เลยเอ่อไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆไม่น่าจะครบนะคะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนะคะ ไม่ อ๋อ ก็ เป็นไปเพิ่งไปยืดผมมาค่ะ <laughs> ก็เลยมาไลฟ์สักนิดหนึ่งนะคะ พอดีวันนี้ไม่มีก็จะมีปัญหานะคะ จะแบบ <laughs> ก็คือแบบจะปวดหัวไปเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เปิด แม่น้องเด็กหญิงสร้อยเพชรนะคะ ขอบคุณนะคะที่ ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ก็จะไลฟ์ก่อนนอนนิดนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ <laughs> ตอนนี้เห็นเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตแคป ชื่อนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า พรุ่งนี้ ก็ไลฟ์ ไม่เคยไลฟ์เวลานี้นะคะ ส่งกำลังใจได้นะคะ มาส่งกำลังใจทักทายย้อนหลังได้นะคะ ก็จะไลฟ์สักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะ ฝากกล้องไว้ตั้งกล้องไว้เผื่อ เพื่อนๆเข้ามาทีหลังก็มาชมย้อนหลังอเมริกาค่ะ แต่ไม่ได้ไปกับแฟนนะคะ อยู่ประเทศไทยค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะคุณไก่ <laughs> คุณไก่เข้ามาแล้วตอนนี้ เปิดตาไว้ให้ขอบคุณมากๆค่ะ คุณแม่ลูกห้านะคะ วันนี้ คุณแม่ลูกห้าไม่ได้ไลฟ์ ประมาณกลางหลังอันเนี้ยก่อนก่อนยืดนะคะเขา เขาสไลด์ออก นิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทาย สวัสดีค่ะคุณ คุณตรีทิพย์นะคะ ลาเลยค่ะไปยืดผมเกือบทั้งวันเลย สี่ชั่วโมงกว่ากลับมาถึงบ้านมืด ไปเที่ยวบ้านเพื่อนไม่ ขอบคุณนะคะที่ แวะมาทักทายกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอนิดนึงนะ ไลฟ์สักสิบห้านาทีเนาะก็จะฝากกล้องไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน แวะมาทักทาย สวัสดีค่ะ คุณอลิสลาอยู่ที่ไหนเหรอคะ ลองเปิดไลฟ์ดูเออลองไลฟ์ขึ้นไลฟ์สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยว พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเป็นขอโทษนะคะขอดูเวลาแป๊บหนึ่ง โอ้ใกล้จะห้าทุ่มแล้วไปทุกบ้านค่ะ ใครเข้ามาอีกคนหนึ่ง <laughs> แวะมาทักทายกันได้นะคะแต่ส่งหัวใจแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนไหนวันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ คุณออนอนง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณออนอนง น้องปอง คุณแม่ลูกห้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ